แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้เวลา
ขอบคุณสติกเกอร์
เวลา คนพิมพ์มาเนี่ย
อะไรนะ
อันเดียวกันมันขึ้นเครื่องเบสไหม
ไม่ของเบสก็จะเป็นคอมเมนต์เบสของพ่อก็เป็นคอมเมนต์พ่อมันจะไม่รวมกัน
อ๋อเหรอ
ใช่พ่อก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ฝั่งเบส งงเอา
แล้ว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 ตอนนี้คนดูเท่าไหร่ของเบส
ของเบสสี่พันกว่า
เฮ้ยของพ่อทำไมหกร้อยเก้าคน
พ่อ
ผม
มันเบิดยุคสมรักคำสิงแล้ว
หัวของ
มันเบิดยุค
ของพ่อ
ของพ่อแล้ว
ของพ่อ ของพ่อแค่เท่าไหร่เจ็ด
ยุคนี้มันยุคของหนูเข้าใจบอ
ของพ่อมีมีแค่เจ็ดร้อย
คือมันเบิดยุคฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกแล้วยุคนี้มันยุคยูทูบเบอร์สาวเข้าใจบอ
ของพ่อ อ๋อ ของพ่อเจ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบหกคนนะ
คือมันเบิดยุคแล้ว
แต่ห้องนี้แอร์เย็นมากเลยนะ
โม่บ่ได้แล้วต่อไปก็โม่บ่ได้
จริงๆห้อง ไม่ได้กันแต่ว่า
รู้บอต่อไปก็โม่บ่ได้แล้วเพราะว่าเบิดยุคแล้วเข้าใจบอ
อ่าสี่พันคนครับออกออกจากตรงนั้นก่อนมามาดูช่องนี่ก่อนแป๊บเดียวอันเดียวกันครับอันเดียวกัน
มันบ่ได้ดอก ดูยอด follow นำ
อยู่บ้านชั้นสอง
จะเจ็ดล้านแล้วจะเจ็ดล้าน follower แล้ว
ถึงห้องที่มีระเบียง
กับเก้าแสนแหม
เนี่ยอ๋อ ไม่ได้แย่อะไรเลย
ขิงขิง
มันมีหัว
ยุคนี้มันยุคของ
โอ้คนนี้มีมีคนมีมีคนย้ายมาฝั่งพ่อแล้วนะเนี่ยเห็นไหม มีแล้ว
เอ้า
โอ้ยขึ้นมาแปดร้อย
ไม่เป็นไรฝั่งเบสก็ขึ้นฝั่งเบสก็ขึ้นห้าพันอ่ะ
ขึ้นขึ้นมาเก้าร้อยคนเลย
ฝั่งเบสก็ขึ้นห้าพันอ่ะเขาย้ายไปแต่ฝั่งเบสก็ขึ้น
เอาย้ายมาจากนู่นทำไมถึงเพิ่มขึ้นล่ะ
เอา ก็คือมันเบิดยุคพ่อแล้วเข้าใจบอคือคือมันเป็นยุคของหนูอ่ะ
ไม่หรอกยังไงเหมือน
ยุคนี้มันยุคยูทูบเบอร์สาวบ่แม่นยุค
เหมือนพระนี่นี่
เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกบ่แม่นแล้ว
นี่ถ้าเป็นพระก็ นี่พ่อรุ่นพ่อเนี่ยจะเป็นพระก็พวกพระสมเด็จแล้วยิ่งเก่ายิ่งขลัง
ขังไว้หม่องดันนั่นสิจ้ะ
โอ้โหหนึ่งหนึ่งพันคนแล้วเบสพ่อมีพันคนแล้วเนี่ยของเบสเท่าไหร่
โอ้โห กลับมาแล้ว เหรียญทองโอลิมปิกได้คนดูหนึ่งพันคน เขากลับมาแล้ว
หนึ่งพันแล้วหนึ่งพันคนเลย
คักแล้วคักแล้ววันนี้ก็คักได้แล้วโม่ได้แล้ววันนี้
อืม หนึ่งพันแล้ว
เอาก็ต้องโม่แล้วป่ะ
อืม
ก็ต้องโม่แล้วก็ต้องโม่แล้วทั้งสี่อ่ะหนึ่งพันคนน่ะ
เรียกว่าเอาเสื้อเบสนะ
เนี่ยบางคนโตมายุคสมรักนะ โตมากับยุคสมรักค่ะนี่เห็นไหม วันนี้
อ้าวแล้วมีใครแล้วมีใครโตมาในยุคหนูไหมคะ
อยู่มาเยอะ
โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว
ตัวอะไรร้องโอ๊ตเออเขาเล่นกันอยู่ค่ะ
อืม
อยู่บ้านโอ๊ตเนี่ยอยู่บ้านเพื่อนเขาเล่นกันเสียงดัง
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะเนี่ยเข้ามาอีกโอ้พันสองแล้วขึ้นมาเรื่อยๆเลยพันสองแล้ว พันสองแล้วโอ้โห ของเบียสสี่พันใช่ไหมเดี๋ยว
สมรักคำสิงสิกลับมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวพ่อก็ได้หนึ่งพันแล้ว
ป้าดจังสันสมรักคำสิงกลับมาแล้วมันบอ
เตะบอลวันไหนเตะบอลพรุ่งนี้นะครับนี่
อะไรของเขาพูดชงมาไม่เราชงกลับแล้วเขาก็
ย้ายมาฝั่งพ่อเต็มเลยตอนเนี้ย
แล้วเขาก็เบาเราทุกคนแล้วเขาก็ไม่ฟังเราเหมือนคุยกันคนละเรื่องเขาคุยกับเราไหม
ย้ายย้ายย้ายมาฝั่งพ่อเต็มเลยตอนเนี้ย มาเลย นะ เนี่ย พี เค พี เค ครับพ่อเนี่ย นี่อยู่ในใจเดียว
ก็บอกว่าไม่ต้องพี เค
ไม่
พี เค ก็คือ พี เค ก็คือว่าเขาจะให้เราอ่ะขึ้น battle กันใช่ไหมก็ให้แข่งกันฝั่งพ่อกับฝั่งเบสเขาก็จะซื้อสติกเกอร์อย่างเงี้ย ซึ่งซื้อสติกเกอร์มันก็ต้องเสียตังค์ ก็ซื้อกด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 เสียเสียตังค์เสียตังค์เสียตังค์เพื่อให้ฝั่งของใครคนใดคนหนึ่งชนะ และเบสบอกว่าไม่ต้องทำเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าอยากเสียตังค์สนับสนุนเบสอ่ะให้ซื้อสินค้าเบสก็พอ
อืม
เพราะว่าแฟนคลับในด้อมเบสอ่ะก็เงินเดือนเขาก็แบบสามสี่หมื่นมันไม่คุ้มที่จะต้องมากดเสียตังค์อย่างนี้เข้าใจไหมที่เบสบอก ที่เบสพูดอ่ะ หมายถึงว่าเบสพูดมาก่อนหน้านี้ที่พ่อถามว่าคืออะไรอ่ะ พี เค อ่ะ นั่นแหละเบสก็เลยบอกว่าไม่ต้อง
ไอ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 รูปหัวใจลอยไปลอยมานี่เหรอ
บอก ไม่หัวใจลอยไปลอยมาคือกดกดได้เรื่อยๆไม่เสียตังค์
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้ไม่เสียตังค์ไอหัวใจตรงเนี้ย แต่ว่าดอกไม้เนี้ยเสียตังค์แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะดอกไม้เนี่ยที่ขึ้นอยู่ขอบคุณนะคะ ของพ่อขึ้นไหมอ่ะคงไม่ขึ้นแน่เลย
ขึ้นอะไร
<laughs> ขอบคุณสติกเกอร์นี่พ่อเห็นไหมอ่าน่าเห็นไหมพ่อก็ได้สติกเกอร์อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือเขาก็เสียตังค์ให้
อ๋อนี่ดอกไม้มา อย่างนี้เหรอ
อ่านั่นแหละเนี่ยเนี่ยก็คือต้องซื้อแต่ว่าไม่ได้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 เยอะ มีคนเข้ามาด่าเรา
มันก็ไม่ใช่ปัญหาดิถ้าเบสไม่อยากได้ใครอยากกดให้พ่อก็มาทางฝั่งนี้ไง
ไม่ใช่แต่ถ้า พี เค คือมันต้องมันจะเป็นแบบแข่งกันไงแล้วเบสไม่อยากให้แฟนคลับอ่ะมาเสียเงินตรงนั้นมันมันหลายบาท
อ๋อ หมายหมายถึงแล้วแล้วแล้วใครเป็นคนสร้างอะพีเค
ติ๊กตอกไง เขาที่เขาเล่นกันดังๆน่ะ
อ๋อไม่รู้เรื่องเพราะเราก็ไม่เคยเล่น
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนในด้อมหนูหนู ไว้ซื้อสินค้าหนูก่อน มีคนเข้ามาด่าเบส
ใครอ่ะ
ในช่องเบส
มันด่าว่าอะไร
ไม่ด่าว่าอะไรแค่เรียกเบสว่าอีเฉย
อะไรนะ
เรียกเบสว่าอีเฉย
อ้าว
ๆจะเจออ่ะพ่อด่ากลับสิ
เขาด่าว่าอะไร
เขาเรียกเบสว่าอีเฉย
โอ้ย ไอไอน้ำพริกเข้าตา
ๆคืออะไรอ่ะ
โอ้ยน้ำพริกเข้าตามาแสบนะลูก
เจ็บแล้วเหรออันนี้คือ
โอ้ยแสบมากเลยน้ำพริกเข้าตา
อันนี้คือคำด่าเหรอ
ด่าด่าไปคืนนะ
เออจบ ไอ้น้ำพริกเข้าตา
ปล่อยเออพวกพวกด่าเราพวกว่าเราก็ สุขภาพจิตไม่ค่อยดีเราก็ถือว่าเราทำบุญให้เขา เขาด่าเราแล้วทำให้เขาสบายใจก็เราก็ได้บุญทางอ้อมไหมลูก
ใช่ค่ะได้ค่ะไอ้น้ำพริกเข้าตา
อืม ไอ้น้ำพริกเข้าตาปล่อยมันเถอะ
เออ
ไอ้พวกไอ้พวกน้ำพริกเข้าตา มันคง เอ่อ มีอะไรสักอย่างแหละไม่ชอบเราแต่ถ้าเขาด่าเราแล้ว ทำให้เขาสบายใจขึ้น แล้ว ก็ถือว่าเป็นการช่วยเขาทางอ้อมลูกบุญก็บุญก็ตกใส่เรา จะคิดอะไรมาก
จบนะทุกคน
อืม
พ่อไปนอนได้แล้วรอโบ๊ทอะดิ
นี่เขายังบอกว่าพ่อด่าแสบเลยนี่ พ่อด่าได้แสบมาก
ไอ้น้ำร้อนลวก
โอ้ยเจ็บเลย
แสบ
เขาด่า เขาเขาด่าเรามาเรานั่งหัวเราะอย่างเงี้ย แล้วก็พอพอพอเราเราเห็นหัวพอเห็นเราหัวเราะมันก็เป็นทุกข์ดิ้นรนเองอะลูก พวกอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปมีอารมณ์กับเขาเฮ้ยมึงด่ากูตีอารมณ์กลับปุ๊บมันเกิดความสะใจพวกนี้
ใช่แต่หนูไม่เคยตอบไปแล้วแต่คนคอมเมนต์มาเบสไม่เคยตอบไปแล้วใครด่าเบสอะ
วันหลังเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้ด่าเราหัวเราะ <laughs> ขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยเราด่าไปด่ามาเขาก็ละอายใจ แต่ถ้าเราไปมีปฏิกิริยากับเขาเนี่ยมันยิ่งได้ใจลูก
เบสไม่เคยอยู่แล้ว
อืม ก็ก็ก็ให้เขาคิดดูว่า คนร้อยคนร้อยคน ชมเราเก้าสิบคน อีกเก้าสิบห้าคนอีกห้าคนเนี่ยด่าเราคิดเอาแล้วกันเก้าสิบห้าต่อห้าคิดว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าล่ะ